ก็คือการเขียนด้วยโทรศัพท์แบบนี้ โทรศัพท์นิดหน่อยมีปากกาเนาะ เราก็เปิดแอปโน้ตมา หรือคุณจะเขียนด้วยกระดาษก็ได้ แบบนี้ก็ได้ เวลาคุณทำคลิปอะทำให้เขาเห็นว่าคุณตั้งใจที่จะสอนเขามาก เอาวางกัน 4 ข้อเปลี่ยนชีวิต ให้คุณใช้วิธีการเลื่อนลงมานี่ Android เนาะไอ iPhone ก็ทำแบบนี้เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าตัวบันทึกหน้าจอ พอกดบันทึกหน้าจอปุ๊บ มันจะถามว่าให้อัดเสียงด้วยไหมนิดหน่อยแนะนำให้เลือกอันนี้คือ media และไมโครโฟน เราก็เอาวันนี้ไปเข้าในโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งอันนี้นิดหน่อยเพิ่งสอนลูกศิษย์ไปในคอร์สมือใหม่ตัดต่อ เนี่ยเราก็บวกคลิปขึ้นมา เพิ่มเข้าไป ก็กด play
ได้ด้วย อันนี้เหมาะกับใครที่
เห็นไหม มีเสียงนิดหน่อยด้วย
ไม่อยากออกหน้ากล้องก็ได้ ถ้าอยากออกหน้ากล้องไปด้วยก็ตั้งโทรศัพท์อีกอัน
มาแล้ว นึกออกไหมเราก็ลองดูว่าเรากดบันทึกตอนไหน มันก็เขียนไปเรื่อยๆอ่ะ นี่เห็นไหมสี่ที่การขาย เนี่ย
ข้อที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมว่ามันน่าสนใจกว่า
ไม่มีหน้านิดหน่อย แค่นี้เอง ในคลิปของคุณหนึ่งอันก็จะเป็นแบบนี้ หรือถ้าใครอยากให้เห็นหน้าตัวเองด้วย คุณก็แค่เพิ่มภาพซ้อน เพิ่ม overlay ก็คือต้องอัดอีกคลิปหนึ่งมา เราก็มาทำเล็กๆ วางอยู่ตรงนี้ได้ จบทุกคน